JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการบ้านของเราในวันนี้นะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการบ้านของเราในวันนี้กันเลยนะคะ ค่ะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยสำหรับหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ เขาจะเป็นเล่มสีขาวมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเจอแล้วให้เด็กนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ 38 นั่นเอง หน้าที่ 38 จะมีเลข 38 อาราบิกนะคะ อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ เลข 38 จะมี 3 นำ 8 เลข 3 จะอยู่ด้านหน้า เลข 8 จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ และเขียนตัวเลขตามรอยปะให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ มาดูรูปภาพที่อยู่ด้านบนตรงนี้จะเป็นรูปภาพผลไม้แอปเปิลมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 ค่ะมีแอปเปิลนะคะทั้งหมด 4 ผลแอปเปิล4 ผลมีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ แอปเปิล4 ผลมีค่าเท่ากับเลข 4 นั่นเอง ซึ่งด้านล่างนะคะเขาให้เด็กเขียนตามรอยปะตัวเลข 4 นะคะ ค่ะและเดี๋ยวต้องจะมาเขียนให้เด็กดูเป็นตัวอย่างนะคะ สำหรับวิธีการเขียนเลข 4 นะคะ จะเริ่มจากด้านบนตรงนี้ค่ะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอ ลากตรงลงมา แบบนี้นะคะ เป็นเลข 4 นั่นเอง ต่อมาค่ะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอ ลากตรงลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอ ลากตรงลงมาด้านล่าง ต่อมาค่ะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอ ลากตรงลงมาด้านล่าง ตัวสุดท้ายของบรรทัดที่1นะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอ ลากตรงลงมาด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ1บรรทัดสำหรับหน้านี้ครูจะให้เด็กนะคะ เขียนตามรอยประเลข4นะคะ บรรทัดที่2และบรรทัดที่3ให้เสร็จให้เรียบร้อยด้วยตนเองนะคะค่ะถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนเขียนตามรอยประเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กระบายสีผลไม้แอปเปิลทั้งหมด4ผลให้สวยงามตามจินตนาการได้เลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้ก็คือหน้าที่39นะคะหน้าที่39จะมีเลข39อาราบิกนะคะอยู่ด้านบนฝั่งขวามือตรงนี้เลยสำหรับเลข39ก็จะมี3นำ9เลข3จะอยู่ด้านหน้าเลข9จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้เขาให้เด็กๆนะคะโยงลากเส้นจับคู่รูปภาพนะคะกับตัวเลขให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าตัวเลขนี้คือเลขอะไรเอ่ย อันนี้คือเลข4ต่อมาอันนี้คือเลข2ต่อมาอันนี้คือเลข3และตัวสุดท้ายก็คือเลข1นั่นเองนะคะ มาดูนะคะรูปภาพที่1จะเป็นรูปภาพเทียนไข มีเทียนทั้งหมดกี่แท่งนะคะมาช่วยกันนับ1 2 3มีเทียนนะคะทั้งหมด3เล่มนั่นเองนะคะเทียน3เล่มนะคะมีค่าเท่ากับเลขอะไรเอ่ย จะมีค่าเท่ากับเลข3เลข3อยู่ตรงไหนคะ เลข3จะอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะมาโยงเลข3นะคะไปหารูปภาพเทียน3เล่มนี้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูรูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพแก้วน้ำนะคะมีแก้วนะคะ ที่เป็นรูปภาพหมีตรงนี้อาจจะเป็นแก้วกาแฟนะคะเพราะว่ามีหูตรงนี้ด้วย มีแก้วทั้งหมดกี่ใบเด็กๆนับดูสิคะ1มีแก้วทั้งหมด1ใบแก้ว1ใบมีค่าเท่ากับเลข แก้ว1ใบมีค่าเท่ากับเลข1เลข1จะอยู่ตรงนี้เราก็จะมาโยงเลข1นะคะมาหารูปภาพแก้วกาแฟ1ใบแก้วนี้ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูรูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพถ้วยนะคะ ในภาพนี้มีถ้วยทั้งหมดกี่ใบเดี๋ยวเรานับไปพร้อมๆกันนะคะ1 2มีถ้วยทั้งหมด2ใบถ้วย2ใบมีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ ถ้วย2ใบมีค่าเท่ากับเลข2นั่นเองเลข2จะอยู่ตรงนี้เราก็จะมาโยงตัวเลข2มาหารูปภาพถ้วย2ใบกันเลยนะคะ รูปภาพสุดท้ายจะเป็นรูปภาพแก้วน้ำในภาพมีแก้วน้ำทั้งหมดกี่ใบนับไปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3 4ในภาพนะคะจะมีแก้วน้ำทั้งหมด4ใบแก้วน้ำ4ใบจะต้องมีค่าเท่ากับเลข4นั่นเองซึ่งเลข4จะอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะมาโยงเลข4นะคะมาหารูปภาพแก้วน้ำกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่40นั่นเองหน้าที่40จะมีเลข40อาราบิกนะคะอยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยสำหรับเลข40ก็จะมี4นำ0เลข4จะอยู่ด้านหน้าเลข0จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนับภาพแล้ววงกลมล้อมรอบตัวเลขที่แสดงจำนวนเท่ากับรูปภาพนั่นเองนะคะ มาดูรูปภาพที่1จะเป็นรูปภาพลูกโป่งมีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูกช่วยกันนับนะคะ1 2มีลูกโป่งทั้งหมด2ลูกมาดูตัวเลขที่อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นเลข1 2 3และ4ลูกโป่ง2ลูกก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข2เขาวงกลมล้อมรอบเลข2ให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปวงกลมซ้ำนะคะ ต่อมาค่ะมาดูรูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพเรือเรือใบมีทั้งหมดกี่ลำนะคะเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3เรือใบมีทั้งหมด3ลำนะคะเรือใบ3ลำก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข3ก็คือตัวนี้นั่นเองเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบตัวเลข3กันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาวงกลมล้อมรอบเด็กจะต้องวงกลมล้อมรอบตัวเลขที่อยู่แถวเดียวกันกับรูปภาพนะคะ มาดูรูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพบ้านมีบ้านทั้งหมด1มีบ้านทั้งหมด1หลังบ้าน1หลังก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข1นั่นเองก็คือตัวนี้นะคะเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบตัวเลข1กันเลย ต่อมารูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพรถยนต์นะคะมีรถยนต์ทั้งหมด1 2มีรถยนต์ทั้งหมด2คันรถยนต์2คันจะต้องมีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ จะต้องมีค่าเท่ากับเลข2ก็คือตัวนี้นั่นเองเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบตัวเลข2กันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาจะเป็นรูปภาพไอติมนะคะจะมีไอติมนะคะทั้งหมดกี่อันนะคะมาช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4มีไอติมนะคะทั้งหมด4อันนะคะจะต้องมีค่าเท่ากับเลขอะไรเอ่ยไอติม4อันก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข4ก็คือตัวนี้นั่นเองเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบตัวเลข4กันเลยนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมา มาดูรูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพดอกไม้นะคะในภาพนะคะจะมีดอกไม้ทั้งหมด1มีดอกไม้ทั้งหมด1ดอกดอกไม้1ดอกมีค่าเท่ากับเลข1ก็คือตัวนี้กันเลยเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบตัวเลข1กันเลย ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมามาดูรูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพขนมเค้กนั่นเองมีขนมเค้กนะคะทั้งหมดกี่จานนะคะ1 2มีทั้งหมด2จานขนมเค้ก2จานก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข2ก็คือตัวนี้นั่นเองเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบตัวเลข2กันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสุดท้ายเลยรูปภาพสุดท้ายจะเป็นรูปภาพผลไม้มะม่วงนะคะมีมะม่วงทั้งหมดกี่ผลนับไปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3มีมะม่วงทั้งหมด3ผลมะม่วง3ผลจะต้องมีค่าเท่ากับเลข3ก็คือตัวนี้นั่นเองเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบตัวเลข3กันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้เด็กสามารถดูของต้องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะและทีนี้ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้ก็คือหน้าที่41นะคะหน้าที่41จะมีเลข41อาราบิกนะคะอยู่ด้านบนฝั่งขวามือตรงนี้เลยนะคะสำหรับเลข41ก็จะมี4นำ1นะคะเลข4จะอยู่ด้านหน้าเลข1จะอยู่ด้านหลัง ค่ะและสำหรับหน้านี้เขาจะมีตัวเลขที่อยู่ด้านบนตรงนี้เลยสำหรับตัวเลขตัวนี้เขาคือเลขอะไรเอ่ยเด็กจำได้ไหมคะ เขาคือเลข5นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะรูปภาพที่อยู่ด้านล่างนะคะ รูปภาพที่อยู่ด้านล่างจะมีรูปภาพมือนะคะมาดูสิคะมีมือหนึ่งข้างของเรามีทั้งหมดกี่นิ้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4 5มือหนึ่งข้างของเราจะมีทั้งหมด5นิ้วนะคะมือหนึ่งข้างของเรามีทั้งหมด5นิ้ว5นิ้วมีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ5นิ้วก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข5นั่นเองนะคะ ต่อมาจะเป็นรูปภาพหนังสือเรียนนะคะหนังสือเรียนนะคะจะมีทั้งหมดกี่เล่มเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4 5หนังสือเรียนนะคะจะมีทั้งหมด5เล่มนะคะซึ่งหนังสือเรียน5เล่มก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข5เหมือนกันนะคะ ต่อมารูปภาพสุดท้ายเลยจะเป็นรูปภาพสีนั่นเองนะคะในภาพมีสีทั้งหมดกี่แท่งเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3 4 5ในภาพนะคะจะมีรูปภาพสีนะคะทั้งหมด5แท่งนะคะสี5แท่งก็ต้องมีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ สี5แท่งนะคะก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข5เหมือนกันนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับหน้านี้ถ้าเกิดว่าเด็กๆนับนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพในหน้านี้ให้สวยงามตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่42นั่นเองหน้าที่42นะคะจะมีเลข42อาราบิกนะคะอยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยสำหรับเลข42ก็จะมี4นำ2นะคะเลข4จะอยู่ด้านหน้าเลข2จะอยู่ด้านหลัง ค่ะและสำหรับหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะนับภาพและระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะค่ะในภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพผีเสื้อในภาพนี้มีผีเสื้อทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3 4 5ในหน้านี้นะคะมีรูปภาพผีเสื้อทั้งหมด5ตัวผีเสื้อ5ตัวก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข5นั่นเองนะคะก็จะมีตัวเลข5ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นั่นเอง ค่ะสำหรับหน้านี้เราก็ได้นับรูปภาพนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นให้เด็กระบายสีรูปภาพผีเสื้อให้สวยงามตามจินตนาการของตนเองได้เลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าสุดท้ายของเราในวันนี้หน้านี้ก็คือหน้าที่43หน้าที่43นะคะก็จะมีเลข43อาราบิกนะคะอยู่ด้านบนฝั่งขวามือตรงนี้เลยสำหรับเลข43ก็จะมี4นำ3เลข4จะอยู่ด้านหน้าเลข3จะอยู่ด้านหลังนะคะ เจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กนับภาพและระบายสีรูปภาพให้สวยงามได้เลยเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะทีนี้นะคะสำหรับหน้านี้เราก็จะมาดูรูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมที่1ที่อยู่ด้านบนตรงนี้กันก่อนสำหรับกรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะจะเป็นรูปภาพเครื่องบินเครื่องบินมีทั้งหมดกี่ลำเดี๋ยวเรานับไปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3 4 5เครื่องบินนะคะมีทั้งหมด5ลำเครื่องบิน5ลำมีค่าเท่ากับเลขอะไรเอ่ย เครื่องบิน5ลำมีค่าเท่ากับเลข5นั่นเองนะคะ ต่อมามาดูรูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพรถยนต์นะคะในภาพมีรถยนต์ทั้งหมดกี่คันนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3 4 5ในภาพจะมีรถยนต์ทั้งหมด5คันรถยนต์5คันมีค่าเท่ากับเลข5นั่นเองนะคะ ต่อมารูปภาพต่อมาสำหรับรูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพเรือนะคะในภาพนี้จะมีเรือนะคะทั้งหมดกี่ลำเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3 4 5 ในหน้านี้นะคะจะมีรูปภาพเรือนะคะทั้งหมด 5 ลำนั่นเอง เรือ 5 ลำก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข 5 เหมือนกันนะคะ สุดท้ายเลยรูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมสุดท้ายจะเป็นรูปภาพรถไฟนะคะ ในภาพจะมีรถไฟทั้งหมดกี่ขบวน เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 ในภาพนี้นะคะจะมีรถไฟนะคะทั้งหมด 5 ขบวน รถไฟ 5 ขบวนก็ต้องมีค่าเท่ากับเลข 5 เหมือนกันนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้เราก็ได้นับรูปภาพต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วรูปภาพต่างๆที่เรานับนะคะ ก็มีค่าเท่ากับเลข 5 นะคะทุกภาพเลย เพราะฉะนั้นสำหรับหน้านี้ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามตามจินตนาการของตนเองได้เลยนะคะ ค่ะและถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพการบ้านส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ